มาเด้อพ่อแม่น้องเอ้ย ใครไม่ได้ชมการแสดงชุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงเรณูนคร การแสดงชุดนี้ก็คือการฟ้อนภูไทเรณูนคร เคยมีโอกาสไปรำต่อหน้าพระที่นั่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็กษัตริย์นะคะจากมาเลเซีย ถ้าท่านได้มีโอกาสไปที่โรงละครเมืองเวจะมีภาพนั้นปรากฏอยู่ ท่ารำท่านี้เราเรียกว่าท่านกกระบาบินเรียบหาด เอ้า เอ้า เชิญเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องออกมาลำเลยแม่ ออกมาลำเลยค่ะออกมาลำเลยนะคะ เอ้า เอ้า มาโมนเสือโฮเซลน้ำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาจากเมืองเลยนะเซิร์เด้อเซิร์เด้อ ให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับให้คุณแม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้คุณแม่ได้เงินแสนไปทางไหนก็ตลอดปลอดภัยทุกที่เด้อคุณแม่เด้อ เอาเอา สังเกตดูนะคะว่าท่ารำนั้นจะไม่เน้นที่ความพร้อมเพรียงแต่จะเน้นที่ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล ท่ารำท่านี้เราเรียกว่ากา เต้นก้อนข้าวเย็นนะคะในท่ารำม้วน ฝ่ายชายจะต้องยืนขาเดียวตลอดฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึงสามครั้ง ใครอยากเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครก็จะต้องผ่านการทดสอบนี้เท่านั้น เนื่องจากในสมัยโบราณไม่มีมหาวิทยาลัย ไม่มีระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกฉะนั้นคนไหนก็ตามที่แข็งแกร่งแข็งแรงถึงจะมีสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทยเรณูนครได้ เอ้า เอ้า สำหรับนักแสดงก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล สังกัดชมรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุยานีวงชาชม อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการไพรัตน์พลวิเศษ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ เก้า ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลเรณูนคร โดยท่านนายกศรีสุขแสนยอดคำพร้อมคณะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด จนถึงวันที่ เก้า เอ้า เอ้า ท่ารำนี้ เราเรียกว่าท่าสายสารวัตรเตี้ยลงคุณแม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยนะแม่เด้อปีหน้ามาใหม่ปีหน้ามาใหม่นะคะ มาอีกนะแม่เด้อปีหน้าจะซ้อมร้องเพลง ดอกฝ้ายบานที่เมืองเลย เอ้าเอ้า ขอบคุณค่ะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะแม่เด้อชาวเมืองเลยปีหน้ามาใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจ ที่บรรพบุรุษได้มีไว้ให้กับลูกหลานชาวผู้ไทเรณูนครให้ช่วยกันสืบทอดนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลำผู้ไทยลำยังไงก็ไม่เคยพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง เอ้าเอ้า การแสดงชุดนี้ จะเป็นชุดสุดท้ายในช่วงภาคเช้า หลังจากแสดงเสร็จจะให้น้องๆ ไปโค้งท่านแขกผู้มีเกียรติออกมารำวง ปกติที่เรณูนครจะหนาวนะคะแต่ว่าวันนี้ อากาศแจ่มใส เนื่องจากพระอาทิตย์ก็มีความยินดีที่เห็นแขกผู้มีเกียรติได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่เรณูนครของเรา วันนี้ก็เลยอัศดงเป็นพิเศษ เอ้า เอ้า หลังจากนั้นน้องๆนักแสดงนะคะ ก็จะ มาตั้งวงเพื่อที่จะรำเดี่ยวเลือกคู่ เอ้า เอ้า หนุ่มผู้ใดเรณูนคร ก็จะออกไปรำเดี่ยวเลือกคู่ เลือกใครก็ได้ที่อยู่ในวงนี้ที่คิดว่าสวยที่สุด มาเป็นคู่รำของตัวเอง แต่ก่อนที่จะออกไปรำคู ฝ่ายชายจะต้องแสดงท่ารำมวยโบราณซึ่งแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง ดึงดูดใจสาวผู้ไทยให้ออกมารำด้วย หลังจากโชว์ลีลาท่าทางเสร็จ หนุ่มผู้ไทเรณูนครก็จะต่อด้วยท่าไก่เรียบเล้า ก็จะเลาะเรียบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบคนที่ถูกใจ ออกมารำคู่ มีแต่คนสวยๆนะคะ เลือกไม่ถูกมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชมฟรีศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ชาวผู้ไทเรณูนคร วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสแสดงนะคะในงานนมัสการพระธาตุพนม แล้วก็แวะมานมัสการพระธาตุเรณูพระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหลังจากที่ฝ่ายชายเจอสาวที่ถูกใจแล้วก็จะลงในท่าจระเข้ฟาดหางสังเกตดูนะคะว่าฝ่ายชายนั้นหางจะต้องฟาดยิ่งสูงเท่าไหร่แสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ท่านสุภาพบุรุษจะลองไปทำดูที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าหางท่านไม่ฟาดแสดงว่าหมดสภาพแล้วนะคะ ให้ไปออกกำลังกาย เอ้าเอ้า หลังจากนั้น สาวผู้ไทเรณูนครก็จะทดสอบหนุ่มผู้ไทด้วยท่ารำม้วนฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึงสามครั้งในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดเมื่อสอบผ่านแล้วก็จะต่อด้วยท่าบูชายัญฝ่ายหญิงลุกฝ่ายชายก็ต้องถอยไม่เช่นนั้นจะจ้าเอกันพอดี สังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะเนื่องจากชาวผู้ไทเรณูนครนั้นยังถือผีกันอยู่ถูกมือเสียหมื่นถูกที่อื่นไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะเสียเป็นแสนนะคะ เอ้าเอ้า อันนี้ก็คือเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นการปลูกฝังให้สาวผู้ไทของเรานั้นรู้จักนักนวลสงวนตัว มีความเป็นกุลสตรีใครก็ตามที่ได้แต่งงานกับสาวผู้ไทถือว่าโชคดีนะคะ เอ้าเอ้า ต่อไป จะต่อด้วยท่าถวายพระยาแถน อำเภอเรณูนครก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่มีภัยแล้งเลยฝนตกต้องตามฤดูกาลเนื่องจากเรายังนับถือพญาแถนกันอยู่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่บรรพบุรุษของเราเลือกผืนดินแห่งนี้ ให้กับลูกหลานชาวผู้ไทเรณูนครของเรา เอ้าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมีน้ำท่วมเลยนะค เห็นอยู่กรุงเทพท่วมมิดหลังคาแต่โชคดีนะคะชาวเรณูนครของเราเนี่ยไม่เคยมีน้ำท่วม เอ้าเอ้า หลังจากลำเดี่ยวเสร็จ ฝ่ายสุภาพบุรุษก็จะต้องไปส่งฝ่ายหญิงจนถึงบ้านปิดประตูลงกล นะคะปิดไฟนอนเรียบร้อยฝ่ายชายถึงจะกลับบ้านได้อันนี้ก็คือความเป็นสุภาพบุรุษของหนุ่มผู้ไทยเรณูนคร เอ้าเอ้า หลังจากนั้น น้องๆนักแสดงก็จะเข้าแถวที่จะขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้มีโอกาสแวะมานมัสการพระธาตุเรณูและก็มาชมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวผู้ไทยเรณูนคร ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย นึกคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับเพื่อพนายเงินหมื่น นอนตื่นเพื่อพนายเงินแสน แบมือมากอะเพื่อได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะต่อด้วยท่าสุดท้ายก็คือท่าลมพัดพร้าว ลมพัดใบมะพร้าวโอนเอ็นไปมาผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำมาคิดเป็นท่ารำที่สวยสดงดงามจริงๆนะคะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ ลูกไปโค้งทั้งแขกผู้เกียรติออกมารำวงด้วย หลังจากนั้นเราก็จะพักผ่อน